สวัสดีจ้าทุกทุกคนสวัสดีจ้าพี่น้องจ๋าอ่าพ้อกับกุจีหน่อยนะจ้าพี่น้องจ๋ากุจีหน่อยเขามาสต๊อกโฮมนะจ้าพี่น้องจ๋ากุจีหน่อยไปพ้อผักเสี้ยนฝรั่งจ้าพี่น้องจ๋าหลายหลายกุจีหน่อยว่าสิลงไปเก็บเนาะจ้าเลยถ่าพี่สาวก่อนนะจ้าเดี๋ยวพี่สาวมากุจีหน่อยสิลงไปเก็บเดี๋ยวไปเบิ่งกับกุจีหน่อยเด้อจ้าพี่น้องจ๋าว่าผักเสี้ยนฝรั่งอยู่นี่มันหลายขนาดใดเนาะจ้าโอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นจ้าพี่น้องจ๋าเห็นแต่พวกพี่ๆน้องๆเพิ่นเก็บเนาะจ้าเพิ่งมาถือต้าเจ้าของสิได้เก็บนะจ้าพี่น้องจ๋าเดี๋ยวไปเก็บนำกันนะจ้าไปจ้า พี่น้องจ๋ามึงจิละจ้า งามงาม อุ้ย สวยมาก งามมีหลีงามมีหลีพี่น้องเอ้ย อืม โอ้ย งามหลีจ้ะ อืม สวยจังเลย อืม นี่แต่ นี่แต่ตรงตรง
นี่นี่นี่ถ้าเกิด ถ้าเกิดเพื่อนที่ไอ้ที่ว่าลูกสาวติดโควิดอ่ะถ้าลูกสาวไม่ติดโควิดอ่ะ ป่านนี้มาลุยแล้ว
เหรอ งามงามงาม งามเหรอว่ามีเอ ใบตำแหน่นำเด้อจ้าพี่น้องจ้าถ้ามีใบตำแหน่วาย ใบตำแย่ตอดเนี่ยอุ้ย กำลังงามเนาะจ้ะ ฮะ อ่ะ เฮ้ หรอ อ๋อ vi uh, ska laga som uh, pickle.
Pickle, alltså man lägger in dem?
Ja, och uh, vi tycker om uh, äta. <laughs>
Jag visste inte att man kunde äta dem.
โอ้ มันก็สิแปลกใจละจ้ะใจ มันแปลกใจเนาะจ้ะว่าพากันเก็บอีหยัง โอ้ยเนาะ Ha det bra, hej då. โอ้ยเนาะ ก็อยากหัวเด้พี่น้องเอ้ย
แถวนั้นน่ะดินไม่โตใช่ไหมเต็มเลยอ่ะ
ไหน อืม
น่ะนั้นเลยอ่ะ
ข่อยก็อยากอ้ายเพิ่นอยู่เด้อจ้ะ แต่จังใดเนาะจ้ะข่อยอยาก <laughs> ข่อยอยาก <laughs> เฮ็ดจังใดได้เนาะข่อยอยากเพิ่นมาถามข่อยก็ ข่อยก็อยากอ้ายเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ย
กินได้ด้วยเหรอ
เออเพิ่นมาถามมากินได้บ่ <laughs> คนไทยเฮาเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ โอ้ย
อืม
ข่อยอยากหัวบ่แม่นหยังดอกจ้ะพี่น้องจ้ะ เก็บไปก็อยากอายเพิ่นเด้อจ้ะ แต่ก็บ่สนเด้อจ้ะ หลับตาก็คือบ่เห็นเพิ่นเนาะจ้ะ
โนสนโนแค
เอ้ยเนาะ นี่ มีแต่งามๆ นี่ โอ้ย งามอีหลีจ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> ตามล่าหาผักเสี้ยนจ้ะ
ช้อปปิ้งกันน่าดูเลยเรา
<laughs> จะไปช้อปปิ้ง มาเจอผักเสี้ยนตามล่าหาผักเสี้ยน <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย ตามล่าหาผักเสี้ยนพี่น้องเอ้ย จากจะไปช้อปปิ้งเลยไม่ได้ช้อปปิ้งเลย
อันนี้งามงามเนาะ ขนาด
อันนี้ก็ปีเว้นปีเหรอ
ที่ที่แล้วมันไม่เคยออก ธรรมดาแล้วตรงเนี้ย มันจะเป็นแบบเมื่อกี้เนี่ย เต็มเลย ทีนี้มันไม่เคยออกเลยออกนิดเดียว
ไม่เยอะเนาะ
ตรงนี้ไม่เก็บเลยคุณ งามอยู่
งามพี่ชูงามงาม งามมาก
ธรรมดา ธรรมดาเต็มเลยอะตรงเนี้ย
ใช่ไหม
อืม แต่ทีนี้มันไม่มา เป็นดงเหมือนกันนะที่แล้ว ธรรมดา ที่ตูดก็สวยแรกๆ เดี๋ยวฝรั่งบอกมันเอาไปทำอะไรกันวะนี่
เออ เอาไปทำผักดอง <laughs> บ่ บ่ฮู้สิตอบจั่งใดเนาะจ้ะเพิ่นถามว่าเอาไปเฮ็ดหยัง โอ้ พวกเจ้าถ้าเพิ่นถามพวกเจ้าบ่ฮู้ว่าสิเอาไปเฮ็ดหยังพวกเจ้าสิตอบจั่งใด กุจีน้อยก็สิตอบ เออ เอาไปทำผักดอง you know ผักดองผักดอง ผักดองคือเอาไปคั่น คั่นคั่น เอาน้ำหืนมันออก <laughs> พอน้ำหืนมันออก ก็เอาเกลือใส่คั่นคั่นอีก <laughs> แล้วก็ล้างน้ำหืนมันออก เสร็จแล้ว ก็มาใส่เกลือ <laughs> แล้วก็ใส่น้ำซาวข้าว you know น้ำซาวข้าว น้ำซาวข้าว
บอกบอกว่าบอกไม่ได้บอกบอก
<laughs> ก็บ่ฮู้สิบอกจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะภาษาภาษาปากีสก็บ่แข็งแรงเนาะจ้ะ ก็ใส่ ภาษาใหม่ภาษามือให้เพิ่นเบิ่งเนาะจ้ะ โอ้ย หลอก พี่น้องเอ้ยหลากหอดหาด
หมดยัง หมดแล้วก็ไป
หมดแล้ว
ไปต่อ
โอ้ทางนู้นทางในอยู่
นี่อันนี้นะ
งาม ชอบตรงที่มันมีดอกนิดๆเนี่ย ไม่เอาขี้นก เดี๋ยวไปต่อ ได้หลายบ่แม่นหลายได้จ้ะพี่น้องจ๋า ได้หลายๆนี่บ่จ้ะ <laughs> ไปขันแล้วขันแล้วหยวบออก เห <laughs> ลืออยู่ก้ำหน่อยๆ ก็ยังให้พวกเจ้าเห็นเด้ ผู้เพิ่นกับพระกันน้องดอกไม้งามงามจ้ะพี่น้องจ๋าเบิ่งจ้าจ้ะ ดอกไม้งามงามขาว งามแห้ง โอ้ยเต็มเลยเนี่ยแต่ไม่งามเท่าไหร่ เนาะ ตอนแรกๆเก็บแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า เก็บ <laughs> หน่อยๆก็เอาแล้วจ้ะแรกๆมันนี่ในพ่อจะได้ได้หลายเนาะจ้ะ ว้ายสวยเลือกได้แล้วล่ะจ้ะน้อยบ่เอาเด้อจ้ะ อุ้ยเนี่ยกำลังเนี่ยอย่างเงี้ยอร่อย เพิ่นพยางพานเพิ่นก็อยากถามอยู่ดอกจ้ะ ว่าเอาไปเฮ็ดอีหยังเนาะจ้ะ
ถามก็ตอบไม่ได้
ถามกะสิยังยังที่บอกล่ะจ้ะเอาไปทำผักเสียนดอง <laughs> You know ผักเสียนดอง ภาษาอังกฤษ อ่า เอ่อ like a like a pickle <laughs> ภาษาสวีเดนภาษาสวีดิช อ่า เขาเรียกอะไรล่ะภาษาสวีเดนอ่ะ pickle ตายพี่น้องข่อยก็ลืมเลยเนาะจ้ะ ข่อยลืมภาษาสวีเดนไหม เวลเวลาไก่มันสิออกดอกนี่นะจ๊ะมันแสบเพราะว่ากินมันสีแห้งเนาะจ้ะ พี่น้องจ๋า เวลาอยู่เก็บ อยู่ระวัง หมามุ้ยหมามุ้ย
ตำแยมัน
ตำแย ตำแยถ้ามันตอดปวด
ตำแย
<laughs>
ตำแยมันจะขาว
เนี่ยมันมันมันคล้ายๆกันมันคือกัน
เดี๋ยว
ให้สังเกตให้ระวัง
ผู้ผู้ชายคงคิดว่าป่านนี้มันไป ผู้หญิงไปช้อปปิ้งกันถึงไหนแล้ว
<laughs> ผัว คุณสามี คุณสามีให้ไปช้อปปิ้ง มันสิแซ่บด้วยจ้ะพี่น้องจ๋าเอ่อ ที่มันมีดอกเนาะจ้ะ มันสิมีแบบสองอย่างมันสิคล้ายๆกับ เอ่อ เอ่อเขาเอิ้นหยังล่ะ ใบกะเพราเนาะจ้ะ
กะเพราเขียวกะเพราแดง
กะเพราเขียวกะเพราแดงเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า มันสิออกเขียวๆแล้วก็สิออกแหล่ๆ เอ้ยอัน เก็บกับม้วนม้วนนะจ้ะ มันเพิ่นไปขันมาปุ้ยปานไปไถนาเด้อพี่น้องเธอสิขันแล้ว อุ้ยเนี่ยพี่พี่ชูกำลังงามเลย
โอ้กำลังออกดอก กำลังออกดอกเลย
งามนะ สิไปช้อปปิ้งนี่ล่ะจ้ะพี่น้องช้อปปิ้ง <laughs> ช้อปปิ้งกุจีหน่อย <laughs> มา มาพ่อพี่น้องจ๋าจอดรถแล้วน่าเห็นป๊าด จงบอกความบอกพี่สาวเพิ่นแหน่ เพิ่นนวดเพิ่นร้านนวดเพิ่นเพิ่นมาท่านปิดมาเพิ่นเฮ็ดงานอยู่เนาะจ้ะ บอกส่งบอกความไปบอกเพิ่นน่ะพี่ชู หนูเจอขุมทองว่าซั่น <laughs> ขุมทอง หนูเจอขุมทองแถวบ้านพี่ชูว่าซั่นแหม นี่ล่ะจ้ะพี่น้องจ๋าขุมทองกุจีหน่อย ช้อปปิ้งเอาไว้ที่หลังเนาะจ้ะ
เพราะไม่ได้เพราะอันนี้มันจะวายหมด
ใช่ ช้อปปิ้งชอบมือได้ก็ได้ แม่นบอพี่น้องจ๋า อันนี้เขาเดี๋ยวเขากับ เดี๋ยวเขาออกดอกเขาแก่กะ กินบ่ได้แล้วจ้ะ ม่วนก็คือหาเห็ดเก็บผักเสียนเก็บผักป่ากินนี่ล่ะพี่น้อง บ่แม่นว่าอึดกินเด้อจ้ะอยู่เมืองนอกบ่แม่นว่าอึดกินเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ หมูหมากาไก่ เอ้ยบ่อึดบ่อยากคือกันจ้ะ แต่ว่าอันนี้ของแซ่บพี่น้องเอ้ย
ที่แต่นี้กินก็ไม่กิน
<laughs>
เขาไม่มีให้กิน
เขามีให้กินกับบ่กิน ใหญ่เพิ่นว่าเนาะจ้ะมันกับแม่นความเพิ่นเด้อจ้ะ
คนซื้อของดีๆให้กินไม่กิน
สามีบ่ทนแต่หายจ้ะ แต่ก็แปลกได้จ้ะ เพิ่นว่าเนาะจ้ะเพิ่นย่านเฮากินล่ะเฮาเป็นนั่นเป็นนี่ป๊าดยิ่งกินยิ่งแข็งแรงเด้อจ้ะ เข้าป่านี่บ่จ้ะโอ้ยสิบกิโลยี่สิบกิโลย่างสำบาย มันกลับฮอดบ้านโอ้ย ปวดนั่นปวดนี่อันนวดให้คอยแน่คอยปวดหลังว่าซั่นแหม <laughs> มันเพิ่นอยากพ่อเฮ็ดเด้อป้านหินก้อนบางใหญ่นึงกระโดดข้ามได้เด้พี่น้องเอ้ย ยังว่า
ถึงไหนก็ไปว่างี้
<laughs> ว่ามีเมื่อย
ยังไงก็ไม่เมื่อย
มันกำหอดบ้านแล้วโอ้ย บีบขาให้แน่ข่อยเมื่อยเพิ่นว่านั่นตัว เว้ย เขาบ่เคลียร์ออกจากบ้านก็ดีแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยทองคำเด้อพี่น้องเนี่ย ทองคำอีหลีพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะจ้า อ้ออยเกือบล่ม <laughs> ถ้าล่มเนี่ยเจ็บ เจ็บอีกเดินทางแล้วจ้ะ
ต่อให้นั่งวีลแชร์ไม่เป็นไร
ป้าดผู้ไปนำนี่แล้วสิเธอสิหาย เขาก็สิถามมาไปช้อปปิ้งได้หยัง <laughs> แล้วเขาสิว่า หัวใสสิเนาะให้เงินไปช้อปปิ้ง <laughs> ไปได้ไปได้ผักเสียน <laughs> เงินซื้อเงินช้อปปิ้งผักเสียนนะ ต้นน้อย กุจีน้อยมากที่ว่ากำลังดอกจังสีพี่น้องจ้า
มีสวยด้วยได้
อ่ะ งามปัก ปักโอ้ย ตายตาย เก็บม้วนกับม้วน เอาเราจะไปร้านไหนเนี่ยพี่ชู
นะ
เราจะไปร้านนะ
ไป Amazing ไง
Amazing ต้องจองไหมอ่ะ
ไม่จองออกไปเถอะมันไม่ใช่เสาร์อาทิตย์
ใช่ไหม
ถ้าเสาร์อาทิตย์เราจะต้องจองนี่ไม่ใช่เสาร์อาทิตย์
นี่ล่ะจ้ะพี่น้องจ้า
มันไม่ใช่เสาร์อาทิตย์ถ้าเสาร์อาทิตย์เราอาจจะต้องจอง
เนี่ย สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
มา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 
มาเลยมาเลย
น้องถามหน่อย ภาษาสแวนเอาเอาเอาไปดองเขาเรียกเขาพูดว่าไงภาษาสแวนจ้ะ
เออมันนี่เนี่ยเหรอ
จ้ะ
เอาไปดอง
เอาไปดองภาเขา
อืมมันนี่เนี่ยเหรอ เออเกลือซอก
เอา
อืมมันนี่เนี่ยเหรอ
มานีเนี่ยล่ะ
มันนี่เนี่ยเหรอ
มานีเนี่ยล่ะ
หนูออกเสียงไม่ถูกหรอกพี่ไปถามแฟนพี่ดีกว่า
เอาไปเอาไปถามทางโน้นทางโน้นก็ไม่รู้จักอีกไง
อ๋อ
บอกว่าจะกินได้เหรอ
เอาไอ้นี่เลยค่ะมีมือถือเนี่ยค่ะขึ้นมาเออเวอร์ชันค่ะ ดองผัก เออมันจะขึ้นเป็นภาษาแสดงให้แล้วเราก็ฟังเสียง
คนจังหวัดไหนคะ
แล้วคนโคราชค่ะ
เอาโคราช เอา
อ่า
จังหวัดไหนคะ
สาวเมืองศรีจ้า
สีอะไรคะสี
<laughs> ศรีธัญญาจ้า
เราก็ไม่ทัน
สาวเมืองศรีศรีสะเกษจ้า
เกโอ้ย
จ้า
งานตรงไปผ่านโคราชเลย
ทางนี้นครปฐมค่ะ
แมนจ้า
โอ้ คนภาคกลาง
จ้าพี่ แกคนโคราชเนาะจ้ะอีกพี่ชูเป็นคนในนครปฐมเนาะจ้ะ พี่ชูก็เป็นคนนครใช่ไหม
นคร
นครไหนจ๊ะ
นครปฐม เราก็นครเหมือนกัน
นครเหมือนกัน
โคราชสีมา
<laughs>
เออ เอาอยู่ตรงนี้นานแล้วเหรอคะ
ค่ะหนูอยู่ตรงนี้นะคะลงตรงมันตันค่ะ
อยู่ไกลกันเพิ่นอยู่ไกลกันเพิ่นก็ยังเพิ่นบ่ค่อยได้พ้อกันเนาะ
อยู่ใกล้กันแต่ไม่เคยเจอกันอ่ะ
เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดงานเนาะจ้ะ
ใช่ ไม่เคยได้เจอคนไทยเลยค่ะพี่แต่ทำงานไม่ตรงกัน
พี่อยู่ตรงนี้เองเนี่ย
เป็นไหมคะเป็นแม่สูง
สิบห้าตึกสิบห้าเข้าไปฝั่งนู้นสถานีรถไฟ
อ๋อฟังอัน
เออฝั่งพอขึ้นมาเลี้ยวขวาตึกแรกนั่นแหละ
อ๋อ
อยู่ตรงนี้มาสิบกว่าปีแล้ว
อ๋อ
ทำงานอะไรอ่ะ
หนูทำ เอ่อความสะอาดอยู่คาราลินสกา
อ๋อ
คาราลินสกานะคะ
คนละลิง
แล้วพวกพวกพี่ทำอะไรกัน
นะ คนนู้นเรียนหนังสือ
อ๋อ
คนนี้ยังไม่มีงานทำเลย
ไม่อยากทำเลย
คนนี้เกาะสามีกินก่อน
โอ้ไม่งานสบายแล้วค่ะพี่
อยู่เจ้าเกาะ อืม อยู่เจ้าเกาะ
ให้แบบสบาย
อืม
เออ
คนจังหวัด นี่
ก็ย้ายตามงานมา
เครื่องบินนี่ก็บินวนอยู่นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เพิ่นแนมลงมาเห็นมาเก็บผักเพิ่นก็บินวนอยู่นี่
มาวนดูคนเก็บผักเสี้ยน
<laughs>
เธอหัวเราะอร่อยจัง อร่อยยังจะดูเป็นคนไทยเนี่ยเก็บผักเสี้ยน
น้องเพิ่นได้ยินเสียงหัวเราะกุจีหน่อยเนาะจ้ะ
ได้ยินเสียงหัวเราะ
<laughs> เพิ่นเลยมาเบิ่งเนาะจ้ะ
คนคนน้องเขามันไอ้ไอ้แจกเครื่องไหนเนี่ย
จ๋าขึ้นเครื่องวันที่หก
อ๋อ ไป ไม่ต้องอ่าเปิดแล้วเปิดแล้ว
ไม่จ๋าไปสิงคโปร์
คนนู้นไปสิงคโปร์ก่อน คนนู้นเขาก็ตามสามีไปทำงานเหมือนกัน
ใจก็อยากอยู่บ้านปลูกผักนี่ล่ะ <laughs> พอ พอผักไว้เต็มก็ต้องเดินทางสงสารเขา ให้เขาเกิดมาแล้วก็จะปล่อยเขาตายเหรอโอ้ยเนาะ
ฝรั่งประเทศเนี้ย ไม่รักสวีเดนเลย เยอะนะเนี่ย
เยอะเยอะมากเลย
ทุกปีเราจะมีรอยคนมาเก็บ
เอาเหรอ
ไม่ปีนี้มันออกเร็ว ปีนี้มันออกเร็ว ปกติมันไม่ออกเร็ว ปีนี้มันออกเร็ว
แปลว่าคนไทยเราก็อยู่แถวนี้เยอะสิ
พี่ก็ไม่เจอคนไทยนะจ๋า
ก็เพิ่งเจอนะคะ
พี่อยู่สิบกว่าปีตรงนี้พี่ก็ไม่เจอคนไทย
เอาเหรอ
พี่ไม่เคยเจอคนไทยนะอยู่เนี่ย
พี่ชูถ้าน้องเอาแช่น้ำเกลือแล้วน้องจะเอาใส่ไหนกลับอ่ะ เพราะ เพราะ
แช่น้ำเกลือแล้วก็ใส่
โอ้จะบินแล้วจะบินแล้วจะได้กินหรือเปล่า
ใช่ไอ้จ๋าใส่น้ำเกลือเสร็จ ร็จแล้วอ่ะเวลาจะกลับเวลานั้นก็ยกขึ้นมาใส่ถุง บีบน้ำใส่แล้วก็ยกขึ้นมาใส่
เพราะว่าถ้ามันเยอะนี่โดนด่าแน่แหละ คนของหนูยิ่งไม่เหมือนชาวบ้านอยู่
ใช่
เดี๋ยวก็จะบอกว่าเก็บอะไรก็แบบว่าเอาให้มันล้างเผ่าพันธุ์เลยใช่ไหมอ่ะ
เออ
เออปากยิ่งดีอยู่
โชคดีจังมีผัว
อุ้ยขอบคุณนะคะ
ไม่น่าไปนะ
อะไรนะ
เขา เห็น คนไทยเขาอยู่สิงคโปร์เขามี
โอ้โห
เนี่ย
อ๋อฮะ
ชื่ออะไรเอ่ย
คะ
ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อต้อยค่ะ
น้องต้อย
ต้อย
พี่จ๋าพี่ชุ
จ๋าชื่อเป็นน้องบ้านเนี่ยเนี่ยคนนี้เป็นน้องแน่ๆเลย
อ่า เป็นน้อง
ถึงสี่สิบยังอะหนูอะ
<laughs> ถามว่าถึงสี่สิบยังหนูอ่ะ
คนงามเนาะเราไม่ถูกเลยคนไทยเนี่ย
สี่สิบแล้วจ้า
สี่สิบแล้วเหรอสี่สิบพอดีอะ
จ้า สี่สิบแปด
โอ้
น้องหรือพี่
รุ่นเดียวกันมั้งนี่จะสี่สิบแปดอยู่เนี่ย
อ๋อน้องพอล่าเด็กตลอดกาล
เอ้าน้องปีหนึ่งก็ไปไม่เป็นไรก็เพื่อนกันงั้นน่ะเนาะ เออ พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย เสียงอะไรอ่ะพี่ชู
เขาทำไอ้นี่
มันสะท้อนแสงนะจ๊ะ นะ
ไม่อยากพลาดใช่ไหม
พี่น้องจ๋า นู่นจ้ะ นู่น โอ้ย สิกลับแล้วพี่น้องเอ้ยเต็มกระสอบ เมื่อยแอแล้วมาพ่อดงแต่แม่นพวกเจ้าสิเอาบ่ ไปถามแน่จ้ะ ห่วยเต็มก็เต็มเด้อข่อยเอาหมดเลยข่อย อย่าตอนแรกตอนแรกพี่น้องจ้าต้นน้อยๆก็เอา ข่อยอยากเอาลบไปขึ้นนะโหลดพี่น้องเอ้ย ข่อยมาพอดงมันแล้วข่อยอยากเทออกเลือกเอาแม่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยนี่อีกจ้าพี่น้องงามงาม นี่ติละจ้า เนี่ย งามแห้ง อุ้ย นี่ติละจ้า อ่างามอีหลีพี่น้อง จริงนะพี่ชูน้องอยากจะเทออกเพราะตอนเก็บแรกๆอ่ะน้องเอาต้นเล็กก็เอาไง เอาเทมาเก็บมันเลือกให้ไหมล่ะ <laughs> มี มีการบอกก็เทสิ <laughs> จะมาจะเลือกให้น้องไหมล่ะ เว้ยเนาะเอื่อยกับพ่อเอื่อยเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะนี่พี่น้องจ๋า โอ้ยงามค่ะงามแน่
ทำไมเราไม่มาทางนี้ก่อนแล้วค่อยไปฝั่งนั้นเมื่อกี้
เออ
ลงมา
นะ
ก่อนค่อยไปฝั่งนี้
เราอ่ะเป็นอย่างนี้กันทั้งนั้นแหละหาเห็ดเหมือนกัน อ่าจะกลับ <laughs> ไปหาเห็ดคือกันเลยจ้าพี่น้องจ้าสิกลับบ้านแล้วพ่อเห็ดบัดนี้ แม่นมืดก็มืด ตอนสิเข้าป่าเด้อพี่น้องจ้าหาเห็ดบ่พอเด้อจ้า มันสิกลับบ้านนะโอ้ย ที่ละจ้ะกำลังงามๆเลย อ่อนแห้ง อ่ะ อืม
อันเนี้ยสวยเลือกได้
โอ้ย ตอนเนี้ยไม่งามไม่เอานะจ๊ะ ของงามๆนะจ๊ะ งามๆแล้วก็ขาโอนต้นนะจ๊ะ <laughs> ขาไม่โอนต้นก็ไม่เอานะจ๊ะ <laughs> ใช่แล้ว โอ้ยมันงามแห้งกุจีหน่อยขอเก็บก่อนเด้อจ้ะ
นี่จ้าพี่น้องจ๋าผลงานเนาะจ้าพี่น้องจ๋าได้ผู้ละหนึ่งกระสอบใหญ่ๆเลยจ้าพี่น้องจ๋ากุจีน้อยสิเอามาเฮ็ดส้มผักเสี้ยนฝรั่งดองเนาะจ้าไปฝากอ้ายฮักอ้ายประสิทธิ์เนาะจ้าพอดีกุจีน้อยสิเดินทางไปสิงคโปร์เนาะจ้าพี่น้องจ๋า ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กุจีน้อยในเด้อจ้าโอเคเนาะจ้าไปเบิ่งว่ากุจีน้อยสิเฮ็ดส้มผักเสี้ยนจั่งใดเนาะจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย